สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ 31 ในบทที่ 12 นะครับความเดิมจากตอนที่แล้วพวกเซียวเหยียนก็อยู่ต่อหน้า เทพยุทธนะครับโครงกระดูกเทพยุทธนะครับแล้วก็ มีการยื้อแย่งชิงคัมภีร์กันอยู่นะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
蓝天的风纵横了尘缘。
บทที่ 12 โครงกระดูกเทพยุทธ เซียวเหยียนบังเกิดจิตพิฆาตต่อเฉินเทียนหนานตั้งแต่ครั้งแรกที่อีกฝ่ายนำกำลังคนมาจับตัวเขาที่หอคอยโอสถอย่างอุกอาจแล้วทว่าตอนนั้นเซียวเหยียนยังแค่ปรมาจารย์ยุทธ9ดาวใครจะเด็ดชีพตาเฒ่าผู้นี้ยังค่อนข้างยากเย็นฉะนั้นไม่ได้ลงมือมาโดยตลอดวันนี้ เจอหน้ากันใหม่เขายังไม่ทันลงมือตาแก่นี่ก็เปิดฉากโจมตีก่อนหนำซ้ำพินิจจากสภาวะอันดุเด็ดเผ็ดร้อนชัดเจนว่าต้องการเอาชีวิตเซียวเหยียนอย่างหมายมั่นปั้นมือ สำหรับคู่อริที่มีจิตคิดหมายปองทำร้ายตนจำพวกนี้เซียวเหยียนย่อมจะไม่เมตตาปานีสำนักเสวียนหมิงแม้ไม่นับว่าแข็งแกร่งแต่สำนักเทียนหมิงที่หนุนหลังอยู่นั้นเขากลับมิอาจเกินเกรง อย่าเพราะใครก็ยากจะรับประกันได้ว่าหลังจากนี้ตาเฒ่าที่ข้างแค้นตนสุดขีดผู้นี้จะสร้างปัญหาให้ตนอีกหรือไม่เรื่องจำพวกปล่อยเสือเข้าป่าเซียวเหยียนไม่เคยกระทำมาก่อนหนำซ้ำสถานการณ์ของที่นี่กำลังสับสนอลหม่านหากเชือดทิ้งเสียแต่ตอนนี้คิดว่าข่าวคราวก็คงไม่สะพัดออกไปคิดได้ดังนี้เซียวเหยียนมองดูเฉินเทียนหนานที่ต้านรับการโจมตีของหุ่นมารฟ้าอย่างหืดจับนั้นด้วยสีหน้าเลือดเย็นกว่าเดิมพลังฝีมือของเฉินเทียนหนานอยู่ที่เซียนยุทธ2ดาวโดยประมาณแต่พลังต่อสู้ของหุ่นมารฟ้าสามารถรับมือกับผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธ3ดาวได้โดยไม่ตกเป็นรองฉะนั้นย่อมสยบฝ่ายแรกได้อย่างไม่ต้องสงสัย เปรี้ยงกลางอากาศเฉินเทียนหนานปะทะกับหุ่นมารฟ้าอย่างดุเดือดพลังแกร่งที่ถ่ายทอดจากท่อนแขนทำมานั้นทำให้เฉินเทียนหนานย่ำเท้าถอยหลัง10 กว่าก้าวปราณยุทธในกายทางโถมใบหน้าซีดเผือกหุ่นมารฟ้าปราศจากความรู้สึกเจ็บปวดยามโลมรันจึงไม่ต่างจากเครื่องจักรสังหารตราบใดที่เซียวเหยียนไม่สั่งหยุดมันก็ไม่หยุดตลอดกาลฉะนั้นต่อให้สู้กับมันเฉินเทียนหนานจึงขาดทุนมิใช่น้อยตกเป็นเบี้ยร่างในศึกยืดเยื้อเช่นนี้เฉินเทียนหนานเริ่มมีจิตคิดล่าถอยเหตุที่เขากล้าออกโรงแก่งแย่งกับเซียวเหยียนเป็นเพราะรอบกายอีกฝ่ายวายล้อมด้วยคู่อรินอกจากนั้นคู่แก่งกล้าตำหนักเจดพูดมีปมความแค้นกับเซียวเหยียนแม้แต่คนของเผ่าหงสาอสูรฟ้าก็จ้องมองด้วยแววตาไม่เป็นมิตรและช่วงเวลาเช่นนี้ด้วยนิสัยของเฉินเทียนหนานมีหรือจะไม่ทุ่มหินลงบ่อเหยียบ ย่ำซ้ำเติมทว่าเขาคาดคิดไม่ถึงเซียวเหยียนในวันนี้ผิดจากเมื่อครั้งที่อยู่หอคอยโอสถล้าวกับคนละคนสารพัดกลเม็ดที่ใช้ล้วนสร้างความสั่นสะท้านในใจเขาไม่คลาย เห็นทีต้องถอยก่อนรอให้ความวุ่นวายที่นี่สงบลงพวกตำหนักเจดพูดย่อมไปจัดการเจ้าเด็กนั่นเองถึงตอนนั้นข้าค่อยลอบลงมือสังหารมันและชิงม้วนคัมภีร์กลับมาคิดได้ดังนั้นเฉินเทียนหนานยุติสงครามยืดเยื้อเงยหน้ามองหุ่นมารฟ้าที่ปราดมาอีกครั้งบังคับร่างถอยหลังฉับไวหมายปะปนเข้าสู่ความชุลมุนกลางวิหาร จะไปไหนทว่าจังหวะที่ฝีเท้าของเฉินเทียนหนานเพิ่งก้าวถอยซุ้มเสียงเยือกกลับรั่นขึ้นกลางหลังพร้อมกันนั้นยังมีพลังลมร้อนระอุอีกสายหนึ่งการโจมตีที่มาเยือนกระทันหันทำให้เฉินเทียนหนานสีหน้าแปรเปลี่ยนหมุนกายขวับสองมืออบอวลด้วยปราณยุทธฟาดออกไปต้านรับอย่างฉุกระหุก พัวพลังลมดุระห่ำซัดมาเฉินเทียนหนานที่ต้านรับฉับไวพลันจุดเต้นกลางอกร่างถูกสะเทือนถอยพรวดเดียวกว่า10 เมตรเมื่อเงยหน้ากลับเห็นเงาร่างผอมสูงสายหนึ่งยืนอยู่ตรงจุดที่เขาเพิ่งผละมาเซียวเหยียน และเห็นเงาร่างสายนั้นเฉินเทียนหนานเข็นเขี้ยวคำรามเซียวเหยียนสีหน้าไร้ความรู้สึกเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงลุกโหมทั่วร่างทำให้เขาแลคล้ายเทพอัคคีองค์หนึ่งเซียวเหยียนก้าวเท้ากลางอากาศย่างสามขุมไปทางเฉินเทียนหนานเจ้าจะฆ่าข้างั้นเหรอเห็นท่วงท่าของเซียวเหยียนเฉินเทียนหนานอดรีตาไม่ได้ตวาดเสียงกร้าวมุมปากเซียวเหยียนเชิดขึ้นเป็นแนวโค้งชวนสะพรึงรวบรวมปานยุทธลึกล้ำโอฬารสู่ฝ่ามืออย่างฉับไว อาศัยพลังฝีมือระดับเซียนยุทธหนึ่งดาวของเจ้างั้นเหรอเฉินเทียนหนานแค่นหัวเราะขณะจะชิงลงมือพลันมีเสียงกระแสลมดุดันเป็นพิเศษสายหนึ่งซัดมาต้องสีหน้าแปรเปลี่ยนรีบหมุนกายไปปัดป้องสองมือเริงร่ายประสานปานยุทธสร้างตะข่ายพลังอันแท่นถี่ผืนหนึ่งเบื้องหน้าพัวพัว หุ่นมารฟ้าหวดหมัดละลัวทุกการกวัดแกว่งล้วนก่อเกิดเสียงเสียดสีอากาศแหลมสูงห้วงอากาศปิแตกเป็นริ้วรอยสีดำสนิท เผชิญกับท่าโจมตีอันดุเดือดของหุ่นมารฟ้าเฉินเทียนหนานลอบควรในใจล่างถอยร่นไม่หยุดยั้งรั้งพลังฝีมือของหุ่นมารฟ้าคุกคามจนเขาแทบไม่เหลือพละกำลังป้องกันแล้วหากเป็นเช่นนี้ต่อไปช้าเร็วต้องเจ็บหนักด้วยฝีมือหุ่นเชิดตัวนี้เห็นทีต้องรามือชั่วคราวเจ้าเด็กบัดซบบัญชีรายนี้เราผู้เฒ่าจดไว้แล้วสักวันเจ้าต้องได้ชดใช้เฉินเทียนหนานตวาดลั่นในใจลมฝ่ามือพันทวีความแกร่งกร้าวฟาดหุ่นมารฟ้าออกไปจากนั้นถีบยันอากาศธาตุร่างรอยริ้วกลับหลังรอยอยู่กลางอากาศเฉินเทียนหนานพึ่งโล่งอกความรู้สึกล่อแหลมชนิดหนึ่งแผ่ซ่าจากก้นบึ้งหัวใจต้องขนลุกเกลียวทั้งตัวเคล็ดตาจักรวาลจังหวะเดียวกันที่เฉินเทียนหนานขนลุกสู้เสียงตวาดแผ่วๆชักนำลมเย็นหอบหนึ่งดังขึ้นข้างหูราวกับภูตผี แย่แล้วสัมผัสได้ว่าด้านหลังมีความเคลื่อนไหวเฉินเทียนหนานหน้าซีดในบัดดลเซียวเหยียนเร็วจัดจนเหนือความคาดหมายของเขาพัวเฉินเทียนหนานที่ไหวตัวทันพลุนผันโคจรปานยุติกายทว่าการป้องกันยังคงผนึกไม่สำเร็จตราฝ่ามือสีน้ำตาลม่วงก็พนับประทับแน่นบนแผ่นหลังอย่างแม่นยำพร้อมกับพลังแก่งโหมทะลักมาประหนึ่งนาทีทาน พวด ฝืนต้านพลังโจมตีใบหน้าเผือกซีดของเฉินเทียนหนานพลันแดงวาบเลือดสดคำหนึ่งพ่นพรวดอย่างสุดกลั้นร่างย่ำถอยเป็นแนวยาวชนผู้แก่งกล้าหลายคนกระเด็นไปแรงกระแทกทำให้พวกดวงกุดเหล่านี้กระอักเลือดหลายคำร่างรอยริ้วเป็นเส้นโค้งกลางอากาศออกไปไกลลิบเฉินเทียนหนานที่อาบเลือดหน้าหมุนตัวกลับมาอย่างยากเย็นสายตาพยาบาทถลึงมองเซียวเหยียนที่ห่างออกไปทุกทีแววตาอาฆาตแค้นนั้นชวนให้เสียวสันหลังจนขนลุก เจ้าเด็กสารเลวนี่แค้นครานี้ไม่ทวงถามข้าเฉินเทียนหนานไม่ขอเป็นเจ้าสำนักวันหน้าจะต้องทำให้เจ้าสำนึกเสียใจกับการกระทำในวันนี้เฉินเทียนหนานเข็นเขี้ยวในใจอย่างเดือดดาลความข้างแค้นในวันนี้เพียงพอทำให้เขาต้องจดจานชั่วชีวิต พรักความคิดและโหดวาบขึ้นถึงกลางใจร่างเฉินเทียนหนานล่วงตกพื้นอย่างแรงถลายคูดเป็นร่องลึกยาวเหยียดอัดกระแทกกับเสาต้นหนึ่งในวิหารกระอักเลือดสดอีกคำตะเกียกตะกายลุกขึ้นสายตาเฉินเทียนหนานทะลุผ่านฝูงชนที่สับสนอลหม่านถลึงมองเซียวเหยียนที่ปั้นหน้าเลือดเย็นอยู่ไกลๆแวบหนึ่งแล้วหมุนกายจากไปสวบ เฉินเทียนหนานเพิ่งหมุนตัวร่างพันแขนทื่อกำปั้นสีทองเข้มข้างหนึ่งเจาะทะลวงทรวงอกออกมาเลือดแดงฉานเอิบอาบท่อนแขนสีทองเข้มนั้นหยดติ๋งติ๋งไม่หยุด เฉินเทียนหนานยามนี้ค่อยกระจ่างที่แท้เซียวเหยียนมีเจตนาฆ่าชีวิตไม่คิดมอบโอกาสล้างแค้นใดๆให้แก่เขาแต่แรกแล้ว อำมหิตนัก ฟองเลือดไหลปุดๆจากปากเฉินเทียนหนานพลังชีวิตหลุดลอยอย่างรวดเร็วร่างที่แข็งค้างค่อยๆล้มทรุดลงไปกองแทบพื้นเฉินเทียนหนานประมุขแห่งสำนักเสวียนหมิงผู้มีพลังฝีมือบรรลุถึงระดับเซียนยุทธ2ดาวท่านนี้ชีพวายภายใต้การประสานกำลังโจมตีของเซียวเหยียนและหุ่นมารฟ้าในลักษณะนี้เอง ทุกสิ่งล้วนเป็นเจ้าหาเรื่องใส่ตัว เห็นเฉินเทียนหนานค่อยๆล้มลงเซียวเหยียนเริ่มเก็บงำความเย็นชาบนหน้าเดิมทีเขากับเฉินเทียนหนานไร้ซึ่งความแค้นแต่ฝ่ายหลังหมกมุ่นครุ่นคิดอยู่แต่ว่าเฉินเทียนหนานตายด้วยน้ำมือของเขาจากนั้นทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดเขาวันนี้ต้องพบจุดจบอย่างอนาถก็สมควรแล้ว เฉินเชียนต้านสิไม่ใช่เฉินเซียนนะครับก็หมายถึงลูกชายนะครับตายด้วยน้ำมือของเซียวเหยียนนะ สังหารเฉินเทียนหนานด้วยวิธีอันเฉียบขาดเซียวเหยียนกวักมือเก็บหุ่นมารฟ้าลงแหวนเซียนยุทธเทียนหัวและพวกเซียวอีเซียนปราดมาสมทบอีกครั้งกวาดมองความระส่ำระสายในวิหารใหญ่ด้วยสายตาระแวดระวัง หุ่นมนุษย์นั่นอย่างไรเจ้าบาดเจ็บหรือไม่ เซียวเหยียนถามเซียวเหยียนถามเซียวอี้เซียนไม่เป็นไรข้าล่อหุ่นมนุษย์ตัวนั้นไปที่อื่นแล้วเจ้าพวกนี้รู้จัดการฆ่าฟันกลับไร้สมองเซียวอี้เซียนยิ้มพรายขณะกล่าวเซียวเหยียนพยักหน้ากวาดตาสำรวจโดยรอบ เผ่าหงสาอสูรฟ้ากับหอวัชรวายุได้ม้วนคัมภีร์ไปคนละหนึ่งหุบเขาปิงเหอกับหุบเขาเปลวอัคคีก็มีดอกผลเช่นกันนอกจากนั้นยังมีอีก2ม้วนอยู่ในกำมือคู่แก่งกล้าที่มีพลังฝีมือค่อนข้างร้ายกาจ2คนเซียนยุทธเทียนหัวรายงานเบาๆได้ฟังเช่นนั้นเซียวเหยียนชะงักนิดนึงก่อนพยักหน้ากลุ่มอิทธิพลเหล่านี้ล้วนเตรียมตัวมาอย่างดีส่วนผู้แก่งกล้าไร้ค่ายบางคนฝีมือก็ไม่ธรรมดาฉะนั้นได้รับม้วนคัมภีร์ไปก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ตอนนี้ทำอย่างไรม้วนคัมภีร์ยังเหลืออีก3เพื่อ3ม้วนนี้ ไม่ทราบมีคนตายไปแล้วกี่มากน้อยพวกเราจะแย่งต่อหรือไม่เซียวอี้เซียนถาม ถ้ายังแย่งต่อพวกที่ยังไม่ได้อะไรติดมือก็คงคุ้มคลั่งแน่เซียวเหยียนสั่นหน้าม้วนคิ้วเล็กน้อย และเท่าที่ข้าจับสัมผัสใน10ม้วนนี้ก็ไม่มีทักษะยุทธชั้นฟ้าด้วย เจ้าหมายความว่าทั้งหมดเป็นของปลอมนั่นเหรอ เซียวอี้เซียนอุทานตกใจม้วนคัมภีร์เหล่านี้ล้วนเป็นทักษะยุทธไม่ก็เคล็ดวิชาที่มีอานุภาพร้ายแรงแต่น่าจะไม่ใช่ทักษะยุทธชั้นฟ้าท่าทางพวกเราจะโดนหลอกแล้วเซียวเหยียนหลีตานิดนึงขณะพึมพำได้ยินคำพูดของเซียวเหยียนพวกเซียวอี้เซียนต่างหน้านิ่วคิ้วขมวดพอกรอกตาพลันโผงว่า พวกตำหนักเจดผู้จะทำอะไร เซียวเหยียนทะดุ้งเฮือกมองสายตาเซียวอี้เซียนไปกลับเห็นผู้เฒ่าใจชิงและผู้แก่งกล้าตำหนักเจดพูดหลายคนกำลังโอบล้อมเป็นวงกลมย่างสามขุมไปทางโครงกระดูกเทพยุทธตรงกึ่งกลางวิหาร เป้าหมายของพวกมันคือโครงกระดูกเทพยุทธนั่นเซียนยุทธเทียนหัวกล่าวเสียงเครียด ต้องสกัดพวกมันหรือไม่จือเหยียนเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น สายตาเซียวเหยียนจ้องเขม็งที่โครงกระดูกนั่งขัดสมาธิบนบัลลังก์ศิลาสักพักลูกตาหันหดวูบเขาเห็นนิ้วมือของโครงกระดูกนั่นกระดิกเบาๆ โครงกระดูกยังมีชีวิตอยู่นั้นเหรอ ชั่วขณะนั้นความตื่นตระหนกสุดขีดแล่นจับหัวใจเซียวเหยียนสีหน้าแปรเปลี่ยนเฉียบพลันของเซียวเหยียนเรียกสายตาพิศวงงงงันของพวกพ้องเซียวอี้เซียนกระซิบถามว่ามีอะไร เซียวเหยียนสูดไอเย็นลึกๆเฮือกหนึ่งมองดูผู้เฒ่าใจชิงที่ขยับเข้าใกล้ศิลาเข้าไปทุกทีร่างสังหรณ์ชนิดหนึ่งผุดขึ้นกลางใจไม่ถึงอึดใจพลันคว้าแขนจือเหยียนและชิงหมินขึ้นรีบถอย ฮะ ท่าทีแปลกๆของเซียวเหยียนทำให้พวกเซียวอี้เซียนยิ่งมึนงงแต่คำพูดของเซียวเหยียนไม่มีใครไม่เชื่อฉะนั้นต่างสำแดงท่าร่างถอยปราดตามไปทันที ขณะที่พวกเซียวเหยียนล่าถอยอย่างเร่งร้อนกลุ่มของผู้เฒ่าใจชิงล่วงล้ำเข้าสู่รัศมี10 ฟุตของบัลลังก์ศิลาประกายตาแรงกล้าจ้องมองโครงกระดูกที่นั่งขัดสมาธิอยู่นั้นระดับเทพยุทธคือความเย้ายวนใจที่ไม่อาจต่อต้านสำหรับพวกเขาจริงอยู่ผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธจัดว่าเป็นระดับสุดยอดของมหาพิภพผืนนี้ทว่ายังห่างไกลจากคำว่าระดับสูงสุดแท้จริงอีกไกลนักเซียนยุทธกับเทพยุทธเป็นกระบวนการเปลี่ยนผ่านอย่างชนิดก้าวกระโดดระยะห่างของสองระดับนี้แทบไม่มีสิ่งใดสามารถทดแทนได้ นี่หรือโครงกระดูกของผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธผู้เฒ่าใจชิงมองดูโครงกระดูกสีขาวผ่องนั้นด้วยแววตาร้อนแรงเลียปากนิดหนึ่งจากนั้นถลันขึ้นหน้าอีกสองก้าวยื่นมือตะปบโครงกระดูกนั้น ครืดจังหวะที่ฝ่ามือของผู้เฒ่าใจชิงแตะถูกโครงกระดูกข่วงอากาศโดยรอบบิดตัวเบาๆจากนั้นทิ่มตามฝ่ามือผู้เฒ่าใจชิงราวกระดงหนามอันคมกริบ ความเจ็บแป๊บที่แล่นมาจากฝ่ามือทำให้ผู้เฒ่าใจชิงสะดุ้งโหยงรีบชักมือกลับแทบไม่ทันกลับพบว่าอุ้งมือมีเลือดไหลชุ่มและมีหลายหยดล่วงหล่นบนโครงกระดูกที่นั่งขัดสมาธิอยู่นั้นอย่างแผ่วเบา และเห็นเลือดไหลหยดร่วงใส่โครงกระดูกอันขาวผ่องรางร้ายชนิดหนึ่งผุดครึ่งกลางใจผู้เฒ่าใจชิง ท่านจอมฟ้ามีอะไรเหรอผู้เก่งกล้าตำหนักเจตพูดหลายคนที่ห้อมร้อมเข้ามาเห็นผู้เฒ่าใจชิงสะดุ้งเฮือกจึงโผงถามเสียงฉงนสำหรับเสียงเรียกของพวกเขาผู้เฒ่าใจชิงราวกับไม่ได้ยินสายตาของเขาจับนิ่งบนหยดเลือดที่ร่วงใส่โครงกระดูกนั้นยามนี้น้ำเลือดกำลังซึมซาบลงไปเหมือนกับน้ำที่พบเจอสำลีเมื่อน้ำเลือดซึมลงไปในกระดูกหมดสิ้นลูกตาผู้เฒ่าใจชิงพลันหดวูบเพราะเขาค้นพบว่าในโครงกระดูกตรงหน้าไม่ทราบว่าหมดลมหายใจมานานเท่าไหร่นี้ถึงกับปรากฏพลังชีวิตอีกครั้ง แย่แล้วรีบถอยการตอบสนองของผู้เฒ่าใจชิงนับว่าไม่ช้าพริบตาที่รู้สึกถึงพลังชีวิตสายนั้นเสียงตะโกนร้อนรนก็ดังขึ้นจากปากขณะเดียวกันฝ่าเท้าถีบพื้นร่างพุ่งถอยดุจสายฟ้าแลบผู้เฒ่าใจชิงตอบสนองฉับไวผู้แก่งกล้าตำหนักเจตพูดหลายคนที่เหลือกลับช้ากว่าก้าวหนึ่งหลังตะลึงมึนงงค่อยเริ่มสำแดงท่าร่างถอยหลังด้วยความเร็วสูงสุดทว่ายังคงสายเกินแก้ จังหวะที่พวกเขาเริ่มถอยนั้นโครงกระดูกขาวผ่องนั้น บนที่นั่งขัดสมาธิอยู่บนบัลลังก์ศิลาสั่นกระตุกเบาๆตามด้วยในหัวกะโหลกว่างเปล่านั้นมีแสงสีแดงสองจุดเปล่งประกายวูบวาบ แสงโลหิตสว่างวาบโครงกระดูกเทพยุทธค่อยๆเงยหน้าเสียงคำรามสถานฟ้าประหนึ่งอัศนีบาทก็มีป่านจู่ๆพลันแพร่ลั่นจากปากโครงกระดูก เสียงคำรามชวนสะพรึงแปรเปลี่ยนเป็นคลื่นเสียงของจริงในพริบตาประหนึ่งพายุสลาตันซัดตลบออกโดยมีบัลลังก์ศิลาเป็นจุดศูนย์กลางโอ้ คนที่ประสบกับคลื่นเสียงจู่โจมก่อนใครแน่นอนก็คือพวกแก่งกล้าของตำหนักเจตพูดที่ไหวตัวเชื่องช้าเหล่านั้นพริบตาที่คลื่นเสียงแพร่ถึงแต่ละคนเหมือนกระสอบทรายถูกยิงหนึ่งเสียงดังโพร่างระเบิดในบัดดล อึก ผู้เฒ่าใจชิงหนีไม่พ้นรัศมีโจมตีของคลื่นเสียงนั้นเช่นกันแต่เขาฝีมือกล้าแข็งบวกกับปฏิกิริยาว่องไวฉะนั้นไม่ถึงกับร่างระเบิดในพริบตาเหมือนดังพวกดวงกุดเหล่านั้น แต่ขณะที่คลื่นเสียงซัดตลบมายังคงทำให้เลือดลมในกายปั่นป่วนพักหนึ่งเสียงครางต่ำๆดังขึ้นในลำคอชัดเจนว่ารับบาดเจ็บไม่ใช่น้อย แม้กระทั่งฝีมือระดับผู้เฒ่าใจชิงยังต้านคลื่นเสียงแผ่คำรามของโครงกระดูกเทพยุทธไม่อยู่ดังนั้นคลื่นเสียงระลอกนี้จึงไม่ต่างจากดาบสังหารของเทพมรณะสำหรับคนส่วนใหญ่ ผู้แก่งกล้าไม่น้อยในวิหารยามนี้ยังคงไล่กวดม้วนคัมภีร์ที่เหลืออยู่3ม้วนนั้นคลื่นเสียงคมกริบแพร่สะพัดมาดุจสายฟ้าแลบเงาร่างที่ดาดาดกลางอากาศพลันแข็งทื่อตามด้วยเสียงระเบิดดังโพะชั่วขณะสั้นๆทั่วทั้งวิหารลอยคลุ้งด้วยละอองโลหิตหนึ่งฉากคฤโหสถ์ที่มาเยือนเฉียบพลันฉุดดึงสติผู้ออกจากความเย้ายวนของทักษะยุทธชั้นฟ้าแต่ละคนปั้นหน้าพรั่นพรึงแผ่พุ่งลมปานยุทธเป็นการใหญ่ เงาร่างมากมายประหนึ่งฝูงสุนัขไร้บ้านแตกกระเจิงกลางใจวิหารอย่างทุลักทุเลคลื่นเสียงแพร่สะพัดหลังเปิดฉากล้างบางสุดสะพรึงได้พักหนึ่งก็จางหายไปท่ามกลางสีหน้าเหยเกของฝูงชน มองดูละอองโลหิตที่ลอยตลบกลางอากาศฝูงชนอกสั่นขวัญผวาคนที่จะตาขาดภายใต้คลื่นเสียงเมื่อคู่นี้อย่างน้อยต้องมี100 รายขึ้นไปกระทั่งยังมีผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธมารวมกันอยู่ในนั้นถึง2 คน คลื่นเสียงที่ร้ายกาจนักพิฆาตได้แม้กระทั่งเซียนยุทธกลุ่มคนที่รอดพ้นเคราะห์คราว ยามนี้ต่างกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอแม้ผู้สูงวัยชุดดำของเผ่าหงสาอสูรฟ้ายังเหงื่อชุ่มใบหน้า ผู้เฒ่าใจชิงเจ้าทำอะไรลงไป พวกถังเจิ้นตั้งสติได้ก็กวาดสายตาขุ่นขึงไปทางผู้เฒ่าใจชิงตะคอกถามเสียงกร้าวได้ยินเสียงเกรี้ยวกราดของถังเจิ้นทุกคนหันขวับไปถลึงตาใส่ผู้เฒ่าใจชิงพวกเขาแลเห็นอย่างชัดเจนเรื่องนี้เป็นเจ้าหมอนี่ที่ก่อขึ้น โดนเหล่าผู้แก่งกล้าถลึงมองไปตาเดียวผู้เฒ่าใจชิงมุมปากกระตุกอับจนด้วยถ้อยคำเขาไม่คาดคิดเช่นกันว่าเรื่องราวจะผกผันกลายเป็นเช่นนี้โครงกระดูกที่ปราศจากลมหายใจสิ้นเชิงจู่ๆระเบิดพลังงานที่สยองขวัญปานนี้ออกมา กลุ่มคนของเซียวเหยียนกลับไม่มีความเสียหายใดๆเพราะถอยห่างอย่างว่องไวแต่เห็นผู้คนในวิหารลดฮวบไปเกือบครึ่งในพริบตาก็อดหนังศีรษะชาไม่ได้โครงกระดูกนั่นจะน่ากลัวเกินไปแล้ว เราผู้เฒ่าก็ไม่ทราบไฉนโครงกระดูกที่ตายมาช้านานจะปะทุขึ้นมากระทันหันได้ผู้แก่งกล้าหลายคนของตำหนักเจดพูดเราก็ล้มตายทั้งหมดเช่นกัน ผู้เฒ่าใจชิงสูดลมหายใจลึกก่อนกล่าวเสียงเครียดหมายปัดความรับผิดชอบให้พ้นตัว ที่นี่มีผู้แก่งกล้าคับคั่งด้วยพลังฝีมือของเขาคนเดียวยังไม่มีคุณสมบัติไปล่วงเกิน หากไม่ใช่เพราะเลือดเจ้าล่วงลงไปโครงกระดูกจะฟื้นมาได้อย่างไรเรื่องราวถึงขั้นนี้ยังจะคิดบิดพลิ้วอีกเหรอพอฟังเซียวเหยียนกับแค่นหัวเราะได้ยินคำพูดของเซียวเหยียนผู้เฒ่าใจชิงในตาวาวโรดแต่หลังรู้สึกได้ถึงสายตาโกรธแค้นโดยรอบจึงจำต้องประสานมือกล่าวว่า เรื่องนี้เราผู้เฒ่าเลินเล่อเองแต่งานเร่งด่วนตอนนี้หาไม่ใช่การสืบสาวเอาความหากเราผู้เฒ่าเดาไม่ผิดโครงกระดูกเทพยุทธนั่นคงทิ้งความนึกคิดส่วนหนึ่งเอาไว้ก่อนตายซึ่งเรื่องนี้รับมือไม่ยากขอเพียงพวกเราประสานกำลังกันต้องพิชิตได้แน่ ความนึกคิดแค่ส่วนเดียวยังน่ากลัวปานนี้หากคลื่นเสียงเมื่อครู่ปะทุออกมาใหม่ทุกคนในที่นี้คงเอาตัวรอดได้แค่ไม่กี่คน ทั้งเจิ้นสีหน้าดำทะมึนผู้แก่งกล้าของหุบเขาเปลวอัคคีถูกคลื่นเสียงนั่นสะเทือนตายไปหลายคนหากไม่ใช่เพราะโอกาสไม่อำนวยเขาคงลงมือกับผู้เฒ่าใจชิงไปแล้ว ในเมื่อได้รับม้วนคัมภีร์แล้วเช่นนั้นต่างคนต่างแยกย้ายเถอะเจ้าสิ่งนี้มันน่ากลัวเกินไป ในฝูงชนมีคนเอ่ยแทรกขึ้นเบาๆน้ำเสียงเจือแววหวาดหวั่นชัดเจน ไม่มีใครหนีพ้นความนึกคิดจะกำจัดทุกคนที่ล่วงล้ำเข้าสู่เขตซากโบราณใครก็อย่าได้หมายเดินออกจากที่นี่ผู้เฒ่าใจชิงกล่าวเสียงขรึมเซียวเหยียนหลีตาเล็กน้อยเขารู้สึกได้ว่าผู้เฒ่าใจชิงเหมือนอยากกำราบโครงกระดูกเทพยุทธนั้นมากแต่ด้วยนิสัยรอบจัดของฝ่ายหลังเป็นไปไม่ได้ที่จะทุ่มเทสุดชีวิตอย่างไม่มีมูลเหตุคำพูดของผู้เฒ่าใจชิงก่อเกิดความโกลาหลในวิหารพวกที่มีฝีมืออ่อนด้อยยิ่งทำหน้าตื่นผวากว่าเดิมแต่ไม่มีสักคนที่กล้าหมุนตัววิ่งหนี กักกึกกักขณะฝูงชนสับสนโอลหม่านในวิหารใหญ่ที่คละคลุ้งไปด้วยละอองโลหิตพลันปรากฏเสียงโครงกระดูกเคลื่อนขยับดังขึ้นเบาๆ ภายใต้เสียงนี้ความระส่ำระสายทั้งมวลล้วนสงบลงในทันใดสายตาตื่นตระหนกทั้งหมดจัดจ้องจดจ่อกลางวิหารใหญ่เป็นจุดเดียวความรู้สึกเข็ดขยาดแผ่ขยายเป็นวงกว้างอย่างรวดเร็ว กึกกึกกึกเสียงกระดูกกระทบพื้นจากใกล้มาไกลจากไกลมาใกล้เสียงนั้นไม่ดังนักกลับประหนึ่งเหยียบย่ำบนหัวใจก็มิปานบันดาลให้ผู้คนรู้สึกกดดันสุดขีด ระวังรวมกลุ่มกันไว้เซียวเหยียนสีหน้าขึงขังหันไปกำชับพวกเซียวอีเซียนสถานการณ์ตอนนี้การควบเหนือการควบคุมโดยสิ้นเชิงการคืนชีพของโครงกระดูกเทพยุทธน่าสะพรึงกลัวจริงๆ พวกเซียวอี้เซียนพยักหน้าครานี้หากจัดการไม่ดีเกรงว่าทุกคนในนี้ต้องตายกันหมดคลื่นเสียงโจมตีเฉกเช่นเมื่อครู่ในที่นี้จะมีสักกี่คนที่ต้านทานได้ ภายในวิหารละอองโลหิตสั่นสะเทือนภายใต้การจับจ้องทั้งมวลตามด้วยโครงกระดูกที่ถูกละอองโลหิตแปดเปื้อนเป็นสีแดงสดก้าวเท้าแช่มช้าออกจากม่านโลหิตอวดโฉมเบื้องหน้าสายตาฝูงชน ผู้ร่วงล้ำสุสานเรา ตายโครงกระดูกสีแดงหยุดเท้าห่างจากผู้คน100 เมตรเงยหน้าขึ้นช้าๆในดวงตาเวิ้งว้างเปล่งประกายแสงสีเลือดเสียงแก่ง่อมที่แหบแห้งเย็นชาแพร่ดังกลางวิหาร เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 12 นะครับแหมโครงกระดูกฟื้นคืนชีพแล้วเรียบร้อย โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ